I just wanna lose my breath.
สวัสดีครับ ผมอาร์มสุวัฒน์ทองโต อายุ สามสิบสาม ปี ทำธุรกิจประมงจากจังหวัดระยอง มาจาก Take Me Out Season สิบเจ็ด ครับ ตอนนี้โสดมาประมาณสัก สาม ปีแล้วครับ รอปีหน้าหมอดูบอกว่าให้รอปีหน้า หมอดูบอกว่าปีหน้ามีแฟนแน่นอน อาจมาเจอคนที่หมอดูบอกก็ได้ ชอบคนผิวดี ผิวดีก็คือว่าผิวสีแทนดี แล้วก็ผิวสีขาวดี แต่ดูแล้วเป็นคนที่ผิวดี จะชอบเป็นคนชอบคนแบบนี้มากกว่า เพราะเขามีการดูแลผิวพรรณที่ดี ถ้าสะดุดตาเลยชอบคนผมสั้น อืมเพราะว่ารู้สึกว่าเขามีความกล้าที่จะตัดผม ถ้าณปัจจุบันปกติเป็นคนที่ใจเย็น อืมแล้วก็เป็นคนที่ชอบฟังคนอื่นมากกว่า ค่อยพูด ถ้าเกิดมีแฟนก็เป็นแมวเหมียว อืมขี้อ้อน เพราะว่าอยากกลับไปแบบถ้าได้แฟนเด็กนะ ก็อยากจะให้อ้อนเด็ก เด็กก็ดีนะ เออ แซ่บดี คาดหวังอะไรจากการมาเรียลลิตี้ เทคมีเอาเรียลลิตี้ใช่ไหมครับ ก็คาดหวังว่าจะได้แฟนกลับไป แล้วก็ได้เพื่อนด้วย